สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
แพ้ยอดเซียนต้องขอแก้มือ
วันนี้เราก็มาอยู่กันในแอปไทยเชดดูเอลเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับขอนะครับ ให้ช่างยันนะครับให้ช่างยันทำนะนำเกมที่ แพ้มาบ้างนะฮะมาให้ชมกันบ้างนะบอกว่าช่างยันเอาเกมที่แพ้มาลงบ้างสิ แบบว่าแพ้แบบ คาใจอะไรแบบเนี้ยฮะวันนี้ช่างยันก็จัดให้นะครับ นะจับคู่มาเจอกับคุณฟิน แต้ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะครับนะ วันนี้ช่างยันก็นะฮะ มากับม้าโยงขวาอีกแล้วนะครับซึ่งไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้เขาเดินเป็นม้าอะไรนะครับออกมาน่าจะเป็นม้าซ้าย อือหือนะครับ ผมบอกแล้วนะครับม้าโยงขวานะครับผมไม่ชอบอ้าวไม่ซ้ายอ๋อม้าซ้ายม้าซ้ายอืมม้าซ้าย ม้าโยงขวานะครับโหก็พอเล่นได้ครับพอเล่นได้นะไม่ใช่เม็ดซ้ายอือหือ แต่ตรงนี้เราก็เปิดโจมตีเข้าด้านซ้ายมือนะครับโดยปกตินะม้าโยงขวาก็จะตีด้านขวานะ อ่ะวันนี้เรา ลองไปตีกันด้านซ้ายมือดูบ้างนะครับนะ เกมแรกนะครับ วันนี้ก็จะมีให้เพื่อนๆได้รับชมกันสองเกมนะครับนะเดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆนะครับนะว่าเป็นแบบไหนนะครับวันนี้จับคู่มาเจอกับคุณฟินผู้มีเรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นี่ผมก็ให้เป็นยอดเซียนไปเลย แต่นี้เขาใช้เรือมากดขุนเรานะครับนะ ตรงนี้ผมก็ต้องดูนะครับว่า เราจะมีวิกะวิธีการถ่ายเทตัวนะครับโจมตีเขาแบบไหนนะจะทำอย่างไรแต่นี้ก็ กินระเบิดนะด้านข้างไปก่อนนะครับนะ ใจจริงๆนะครับ มุมมองนะครับเพื่อนๆนะตรงนี้ก็จะเอาเรือมานะ ซ้ายมือตำแหน่งตรงนี้นะครับผมเคยเจอบ่อยนะครับเอาเรือมาซ้อนนะครับนะแล้วก็โจมตีเขาสองลำนะครับ ก็ตั้งใจไว้แบบนั้นนะครับนะหมากรุกก็ต้องมีแนวความคิดอยู่ในใจเสมอนะครับแต่นี้ก็กินตัดเข้าไปแล้วก็เอาเบี้ยแทงนะฮะโคนเข้าไปเพื่อให้เขากินสองนะครับเราจะได้โจมตีหน้าบ้านเขา เมื่อเขาหนีเราก็เอาเรือขึ้นไป หนึ่งกิ๊กนะ เอาเรือขึ้นไปเขาก็เอา เรือมากดขุนเราอีกเราก็ซ้อนเรือเลยครับนะซ้อนเรือนะ แต่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ เราจะซ้อนเรือนะครับนะ เขาออกมานะครับ เขาเปิดม้าออกมาแต้มนี้ อืมเปิดม้าออกมาแต้มนี้ ก็จะกินเบี้ยเราไม่ได้ ตรงนี้ในใจก็ แหมทำอะไรยืนอยู่ในมีโอกาส จบสวยงามเลยนะครับเนี่ย แต้มนี้ก็ต้องเอาเรือนะไปตีลูกให้ลงไปก่อนดีไหม นะ ตีลูกลงเข้าไปเขาต้องลงไปหลังโคนแน่นะครับนะแต้มนี้ตีลูกเข้าไป ก็ลงตรงๆนี่ไม่ไม่สวยงามนะลงตรงๆนี่มีจนเลยนะครับนะ ถ้าลงตรงแล้วเรือตีลูกก็ตีลูกจนเลยนะครับนะ แต่นี้เขาต้องไปหลังโคนจริงๆนะครับ เมื่อเขาไปหลังโคนเราก็ตีลูกเขาได้อีก มันก็ ไม่มีแต้มอะไรมากมายกว่านี้นะฮะ ดูแล้วนะก็ เปลี่ยนใจครับจากจะตีลูกนะฮะ ถอยโคนกลับมานะตั้งโซนนะ แล้วก็ เราจะเล่นตรงกลางบ้างนะครับ ตอนนี้เราเล่นอยู่ด้านซ้ายมืออย่างเดียวนะครับ หมากรุกก็ต้องนะ พยายามยึด center ตรงกลางไว้นะครับ เนี่ย ส่วนของผมก็ ยับซ้ายทีขวาทีบ้างอะไรบ้างนะ หมากรุกก็จินตนาการนะครับไปเยอะๆนะครับ โอ้โห ตรงนี้พื้นที่กลางกระดานมันก็ยัง ยัง พอดูได้นะครับแต่ว่าเรื่องของตำแหน่งตัวหมากนะในการหมุนการโยกการย้ายอะไรแบบนี้ ผมว่า สีดำมัน จะเดินทางสะดวกนะ ผมว่านะเพราะของผมมันติดเม็ดเม็ดขึ้นไปยังไงอะไรไงก็ มันติดติดขัดขัดไปยังไงก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน แต่นี้เขาโยนเม็ดมาเลย โยนเม็ดมาเม็ดเหมือนเม็ดนะ เอาตีลูกเข้าไปทิ้งก่อนอ่าให้เขาบังอ่าเขาเป็นอาบังอาบัง แล้วจะเอาเรือขึ้นไปจะกินเม็ดก่อนนะครับก็คิดดูนะครับเพื่อนๆนะ เอาแต่นี้หลุดมือนะครับโอ้โห หลุดมือนะแต่เขากินไม่ได้นะครับแต้มนี้โอ้โหลืมไปนะ โอ้ แต้มนี้หลุดมือเนี่ยถ้าเป็นแบบไม่มีเรือกดไว้ด้วยเนี่ยแพ้เลยนะครับนะโอ้โหหลุดมือ นะ แบบนี้เขาใช้ม้ามาก็เอาไปใหม่โอ้โห เกือบไปแล้วช่างยันหลุดมือ <laughs> นะแต่พอดีเขากินไม่ได้พอดีนะ โอ้เขาก็ใช้ม้าก็ไปผูกกันใหญ่เลย ผมก็ไม่รู้จะขึ้นไปยังไงนะ เอาขุนเอาโคนเอาม้า พูดทุกตัวเลย <laughs> เอาม้าไป เขาก็ใช้เรือออกมาแล้ว มาเล่นกับเราแล้วนี่ อือหือ มาออกมาด้านนี้ ตายแล้ว สามเบี้ยตรงนี้นะฮะ แรงมากๆเลย ไม่รู้จะทำอะไรก็กินเข้าไปก่อนแล้วครับ นะ บุกไม่ขึ้นนะ ขยายไม่ออกนะ บอกไม่ถูกเลยนะ อือหือ จะโจมตีเขานะ เรือไปกระจุกอยู่ตรงนั้นนะครับ มันไม่มีประโยชน์มากเลยนะครับ ช่างยันนะ ก็ต้องมีบ้างนะครับ ไอเดียนะ บางทีมันก็ตื้อๆตันๆ เอาแทงมาแต้มนี้ก็ ทีแรกจะเอาม้ากินโคนนะ เบี้ยกินไปก่อนยังไงเบี้ยมันก็เสีย กินเข้าไปก่อนเลย อ่า มาแต้มนี้นะ ก็เอาม้าไปให้โคนกินนะ จะได้ทีเดินเอาขึ้นไปอีกทีนึง นะ ดีไม่ดีนะ จะโคนโยนไปให้เบี้ยกินด้วยซ้ำไป อืม ผมว่ามันก็สวยงามนะเพื่อนๆนะ โอ้โห ถ้าโคนโยนให้เบี้ยกินนะ โอ้โห แต่เรือแต้มนี้เขาออกมาเนี่ย อันตรายมากแล้วนะ เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงนะ อ๋อ เห็นจังหวะลูกคาด ตีลูกคาด โอ้ จะตีลูกคาดเขา อือหือ จะตีลูกคาด แต่นี้เขาจะออกมาไหม เขาจะกลัวเราไหมเนี่ย ตีลูกคาดเนี่ย โอ้ เขาไม่กลัวเลยครับเพื่อนๆนะ ไม่กลัวก็ใส่ไข่เข้าไปเลย ตีลูกเข้าไป เอาเขากินแล้วก็กินด้วย อือหือ โอ้ สองม้าสองเรือสู้กับโคนฮะ ขาสั้นทั้งนั้นเลย โอ้โห เสียอีกแล้ว โคนตัวนี้ โอ้โห เอา พูดไม่ออกบอกไม่ถูกก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ตีลูกเป็นพลางๆก่อน อื้อหือ โอ้โห แต้มนี้นะครับเพื่อนๆนะ แทงเบี้ยขึ้นไปนะ ลืมไปว่าเบี้ยเขาขาดตัวหนึ่งนะ อือหือ น่าจะกินก็กินเขาก็ได้นะ แต่นี้เราก็ต้องเสียโคนแล้วครับ นั่นนะ เสียโคนเข้าไปแล้ว ทำยังไงไม่ได้นะครับ ก็ต้องถอยลงมา โอ้โห เพื่อนๆครับ แต้มนี้ ทำยังไงดี คุณฟิน คุณฟิน มากับเรตติ้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะ ย้ำเข้าไป โอ้โห เวลาจะหมดนะ สงสัยนะครับ ไม่รอดแน่นอนนะครับ นะ ไม่ต้องไปลุ้นระทึกคึกโครมกันให้มากมายนะครับ เวลาก็จะหมดนะ ตัวก็ตำแหน่งเป็นรองทุกอย่างนะครับ เป็นท่านรองท่านรองไปหมดเลย นะฮะ มาเรือแต้มนี้ก็แทบจะจบข่าวแล้วนะครับ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับไม่ถามไทยนะ เดินยังไงก็แพ้นะครับเกมนี้ผมว่านะ เหลือเวลาขนาดนี้นะ ยังไงก็ ไม่น่ารอดนะครับมันแก้ไม่ได้นะครับ ดูจากเวลาเวลาแล้วนะครับดูจากตัวหมากนะครับ ทำอะไรเขาไม่ได้ด้วยนะครับ ก็เขาตีลูก อีกทีเดียวก็ชนแล้วนะตัวปิดก็ไม่มี นะครับ ก็ต้องดู พยายามหาแนวความคิดนะ จบนะหมดเวลาก็ แพ้ไปนะครับ นะ โอ้โหนะฮะ คุณฟินเขาขอเล่นอีกนะครับเราก็เล่นด้วยนะครับ ขอแก้มืออีกสักครั้งนะครับ ก็มากับสไตล์เดิมอีกนะครับเกมนี้ก็มายงขวาเหมือนเดิมนะครับ ก็เล่นแบบนะสไตล์เกมแรกนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่า เราเป็นฝ่ายสีขาวเราได้โจมตีเขาก่อนเนี่ย เขาเล่นเป็นม้าซ้ายเนี่ย ผมก็ว่าสู้เขาได้นะครับนะ นอกจากแต่ว่าเขาเล่นเป็นเม็ดซ้ายเนี่ยมัน มันมีตำแหน่งที่ ไม่ค่อยสวยงาม ตำแหน่งตรงนี้นะครับนะผมก็เล่น รูปร่างนะครับเหมือนเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเกมเกมแรกเลยนะครับ เราก็ต้อง นะพยายามจำตำแหน่งไว้ว่า เขา เขาเดินแบบไหนเดินรูปไหนเราจะไปแก้ตรงไหนนะครับเราก็ปรับเปลี่ยนเอานะครับเพื่อนๆนะ นะ เห็นเห็นไหมฮะเขาก็จะเดินเป็นรูปทรงเดิมเลยนะเขาก็ยอมให้เราเอาเรือ ไปซ้อนนะไปตีลุกเหมือนเดิมนะครับนะเขาก็มาโจมตีขุนเราอีกเหมือนเดิมอีกนะครับนะ นะ นักหมากรุกที่ดีนะครับจะต้องจำรูปนะครับตำแหน่ง ของตัวหมากนะครับ ในการเดินทุกๆตานะครับให้ได้นะครับ ถ้าคุณจำได้ทุกตานะครับ ว่าเราเดินผิดตรงไหนแล้วแก้ตรงไหนได้นะครับ คุณจะได้เป็นสุดยอดเซียนแน่นอนนะครับ นะเชื่อผมนะครับ แต่ผมเองก็จำได้ไม่ทุกตานะครับเพื่อนๆนะ ถ้าจำได้ทุกตานะครับจะดีมากเลยนะครับ มาว่ากันต่อนะครับแต้มตรงนี้นะฮะ ก็เปลี่ยนแปลงจากเกมที่แล้วไปนิดหน่อยนะครับก็คล้ายๆเดิมนะครับ แต่ตรงนี้ผมนะ ก็เปลี่ยนจากแทงเบี้ยนะฮะ กินเบี้ยตัดไปก่อนนะครับก็โยนเม็ดไปเลยอ้าวแต่นี้เขา กินตัดเข้ามาไล่มาแล้วก็กินเข้าไปนะครับน่า ตำแหน่งนี้เขากินเม็ดนะฮะเราขายไปแล้วเราก็กินนะครับเอาม้ากินนะเพราะว่าผมวางแผนไว้แล้วว่าเอาม้าไปจับโคนนะฮะตำแหน่งตรงนี้โคนเขาต้องหนี พอโคนเขาหนีเสร็จปุ๊บนะฮะ ก็คล้ายๆเหมือนคล้ายๆลักษณะนะของเกมแรกนะครับ แต้มนี้ก็มีกินตัดเข้าไปแล้วก็แทงนะฮะให้เขากินสองนะครับ ขุนเรา อยู่ตากดก็จริงนะฮะแต่ว่ายัง ไม่มีอะไร นะเดี๋ยวเอาโคนไปบังได้นะครับยังไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แต้มนี้ก็ไปครับ เหมือนเกมที่แล้วนะครับกินตัดเข้าไปเลย เขาก็ต้องกินฮะเอานอกกินเข้าในมาหรือในกินนอกเขาก็กินเข้ามานะตำแหน่งนี้แบบเดิมเลยนะครับเพื่อนๆก็ เอาเบี้ยแทงให้เขากินสองเข้าไประเบิดหน้าบ้านกินไหม เขาไม่เอาโหเขาไม่กินอีกไม่กินก็ ไม่กินแล้วเราจะไปยังไงดีนะครับ แต่นี้เขาไม่กินอีกแล้วโอ้โหมา มันจะเป็นอย่างไรกันดีกินตัดเข้าไปเลยแต้มนี้อือหือไม่กลัวนะฮะตากดไม่กลัวโอ้โห เอาไม่กลัว ต้องใช้เป็นอาบังนะครับใช้โคนเป็นอาบัง จะได้ไม่เสียทีเดินนะฮะเอาโคนไปบังไว้ก่อน นะ เขาก็คงไม่ฆ่าเอาเอาเบี้ยนะเบี้ยมาแทงม้าแต้มตรงนี้นะ นะแนวแนวความคิดก็คือนะฮะซ้อนเรือเหมือนเดิมอีก อือหือแต่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ เสียที่เดินไปทีนึงนะครับนะ มันเป็นการดึงจังหวะด้วยนะครับเพื่อนๆนะฮะ นะเสียที่นะดึงจังหวะอ้าวแล้วก็มาซ้อนใหม่ นะเห็นเห็นไหม ทั้งสองเกมนี่จะคล้ายๆกันนะฮะผิดกันที่ตำแหน่งนิดนึงนิดนึงนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะ แต่ตรงนี้เขาก็ใช้ม้ามา จะมากินเบี้ย นะใช้ขุนมาตรงนี้เขาก็ จะกินเบี้ยเราไหมเขาจะแทงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คิดให้เยอะๆไว้ก่อน ตรงนี้ผมดูแล้วนะครับว่า เอาขุนนะ ขุนก็ไปผูกเบี้ย ไว้เลย ก็แทงมาเราก็ยืนเฉยๆนะ ดีไม่ดีอ่ะพูดไม่ออกบอกไม่ถูกก็เดี๋ยวเอาม้าฟันโคนไว้ก่อนเลย เนี่ยแต้มนี้เขาระเบิดขึ้นมาแล้วเห็นไหม เรามีทั้งโคนทั้งขุนทั้งเบี้ย แล้วก็กินโคนเข้าไปเลยเห็นไหมครับกวกเข้าไปแล้วก็แทง แต้มนี้เรากินเขาไม่ได้นะเปิดไม่ออกนะแต่เราก็เขาเรียกอะไรอ่ะ เรามีหน้าบ้านนะมีอบังที่ดีนะ ก็ยอมลงทุนไปแล้วเสียม้าไปตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับ นะ เดี๋ยวถ้าเราหลบขุนเสร็จเนี่ยเขา ไม่หลบเรือเนี่ยก็ โดนกินง่ายๆนะครับ ดูสิครับแต้มนี้เขาจะไปยังไงนะครับคุณฟินนะ ก็พยายามแก้รูปทรงรูปร่างนะ จำเกมเก่าๆที่เล่นมา โอ้แต้มนี้นะเขาไม่หนีเรือด้วยนะครับไม่หนีเรือ ใช้เม็ดเข้ามาบุกเราจะมาแทงเราอยากจะให้แทงเข้ามาอีก ตรงนี้ผมดูแล้ว เราจะขยับดีไหม ขยับขุนถ้าเราขยับขุนเขาก็ต้องขยับเรือ แล้วเขาก็ขยับมาอือ แต้มนี้ก็ดูแล้วนะ ยังไม่ขยับขุนก็แทงม้าเข้าไปก่อนอ่าม้ากลับไป เมื่อม้ากลับไปแล้วนะ แต้มนี้ดูแล้ว ต้องนะต้องหนีแล้วนะครับขุนนะหนีไปก่อน อ้าวหนีก็แทงลุกด้วยนะแต่เรามี เขาเรียกอะไรมีมีม้าผูกด้วยนะเราก็แทงม้าก็เสียสอง จังหวะนี้นะครับ ผมก็ต้องพยายามหาแนวทางในการโจมตีนะครับ เราก็ มีเปรียบนะฮะตอนนี้ก็ได้เปรียบเรื่องโคนกับเม็ดนะครับเบี้ยก็ สองสี่ห้า โอ้ได้เปรียบเบี้ยอีกตัวหนึ่งด้วยนะ แต่นี้เขาก็พยายามนะเอาเรือมาผูกม้า ตรงนี้ผมก็ต้องพยายามนะ โอ้ม้าสู้กับโคนนะ เรามีม้าตัวเดียวเราแต่เรามีโคนสองตัวนะก็ยังพอสู้กันได้ แต่ตรงนี้ก็พยายามนะขยายม้าออกไป นะ เอาไว้จับ กินม้าเขาเอาง่ายๆนะครับ แต่ตรงนี้ผมคิดในใจเพราะว่าตรงกลางเนี่ย ตรงกลางเนี่ยผมผมว่าผมได้เปรียบนะครับได้เปรียบเขานะตรงกลางเนี่ย ถ้าเขาสมุสมะมาไม่ดีนี่ ผมเอาม้ากินเอ้ยไม่ใช่เอาเอาม้ากินนะเอาเรือกินม้าแล้วก็ เอาม้ากินเม็ดนะครับนะแล้วตรงกลางนี่เป็นของผมหมดเลยนะครับนะ เรียกเอาตำแหน่งเอาพื้นที่ แต่ตรงนี้เขาก็ เอาขุนมาผูกม้าไว้อีกตัวนะ ผมดูแล้วก็ เป็นแนวคิดแนวเดิมนะครับว่าเราจะโจมตีเขานะครับ ก็เอาเรือกินนะกินเข้าไปแล้วก็กินเรือดีไหม เอาเรือกินม้า ถ้าเขาเอาขุนกินหรือเอาเรือกินเราก็ได้กิน เบี้ยอีกตัวหนึ่งโคนขึ้นไปได้เบี้ยหงายสองตัวนะฮะ แต่ตรงนี้ก็กินเลยครับนะ สละเข้าไปเลยอ้าวถ้ากินอย่างแบบนี้ก็กินลุกเข้าไปนะครับ กินลุกเข้าไปอีกทีนึงนะครับ โอ้โหตรงกลางนี่เป็นของเรานะฮะเพื่อนๆนะเรามี เบี้ยถ้าเบี้ยเราหงายได้นะครับสองตัวนี้นะครับอือหือ สุดยอดอลังการงานสร้างเลยนะครับ แต่นี้ก็โขนเสริมเข้าไปอีก จริงๆเขาต้องเอา เอามาเอาเรือมาต่อเรานะฮะ เพื่อให้เราไม่มีเรือนะครับ แต่เขาพยายามจะเอาไปป้องกันนะครับ ผมก็เอา เรือมากดนะ กดเบี้ยคว่ำเขาไว้นะครับ เขาจะต้องใช้เรือมาผูกนะครับแต้มนี้นะ มาผูกไหม นะ ใช้เรือมาผูกนะครับผมก็จะใช้ อาจจะใช้โคนแทงขึ้นไปตรงๆนะ นะไม่ไม่ไม่ไปด้านซ้ายนะครับแทงไปตรงๆ แต้มนี้ก็เดินพลาดนะครับนะเขาเดินเดินเรือออกมาก็กินลูกเข้าไปนะครับ โอ้โห ลูกไปแต้มนี้ยอมแพ้เลยนะครับเพื่อนๆนะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ช่างยันนะครับกรุณากดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับ นะแล้วก็แล้วเราก็ จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย